อ่าวันนี้เลิกงานนะคะ ก็มาปั่นพวงหรีดกันต่อเลย หมดเกลี้ยงรีบเร่งกันเลย นี่ก็จะเป็นดอกลิลลี่นะคะเพื่อนสวยเลยลิลลี่สีขาว แล้วก็ใส่กับ อ่าดอก คาร์เนชั่นสีม่วงเสร็จไปแล้วหนึ่งพวง นี่สวยๆกันเลย สนใจดอกไม้ก็สอบถามกันเข้ามาได้นะคะ อืม อ่ะต่อไปก็มาต่อกันด้วยสีฟ้า ตอนแรกเมื่อคืนจะตัดสีฟ้าแต่ เห็นสีม่วงสวยก็เอาสีม่วงดีกว่า ก็จะเป็นสีฟ้า ถ้าเป็นแบบพวงกลมๆก็จะหมดไปประมาณทั้งหมดหนึ่งถุงเลยนะคะ ก็คือหนึ่งร้อยดอก แต่ก็แล้วแต่ว่าใครจะปรับ ใช้เป็นสองพวงอะไรก็ได้ แต่พอดีอันนี้สี เกสรมันเหลือกันไม่ครบก็เลย ไม่ครบร้อย เราก็เลยจัดให้มัน เป็น ส่วนข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เลย อ่า ใส่สี เออใส่ ดอก กระดาษสาปนไปด้วยนะคะ ก็ดัดแปลงกันไปนะคะเพื่อน มีดอกสองแบบก็จะแพงขึ้น ช่วงนี้ ก็ ปักพวงหรีด ปักทุกวัน ใครที่สนใจ ทำก็สามารถทำตามได้นะคะเพื่อน ทำบ่อยๆ คลิปเต็มที่แบบ วิธีจัดอะไรอย่างเงี้ยเราก็เคยแชร์ไปนะคะ ไปหลายคลิปละ ทีนี้ก็ มาดู เคลื่อนไหวอัปเดตแต่ละวันนะคะ สีไหนยังไงอย่างเงี้ยค่ะ บ้าง ช่วงนี้ก็หนาวเนาะ ตื่นเช้าก็กลายเป็นตื่นสาย ทำได้ นิดหน่อย เช้าบ้างเย็น